สวัสดีครับทุกคน เจอกันในเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของวันไหลเมืองชลบุรีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะออกมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตอนสงกรานต์เนาะไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นหวัดเนาะ ก็เลยจะไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เลย คลิปก็จะ ทำช้านะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ คิดว่าจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวันไหลแล้วก็ปฏิทินวันไหลนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ได้รับได้รับ รู้เนาะ วันไหล บางแสนก็ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วเนาะ ก็จะบอกว่าวันไหลบางแสนก็จะเป็นวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เนาะ แต่คลิปผมจะลงวันที่ สิบแปด นะ เพราะว่า ทำด่วนๆเลย ทำด่วนๆเพื่อที่จะแบบว่าอยากสื่อสารอยากพูดคุยกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นวันไหลบางแสนนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของวันวันไหลบางแสนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยไปเที่ยวเนาะ ทุกปีเขาก็จะก่อเจดีย์ทราย แล้วก็ทำเป็น วัดทำเป็น งานศิลปะ ที่สวยงาม แล้วก็มีความหมายเนาะ ตัวนี้เป็นจุด เด่นของวันไหลบางแสนเลย ตรงชายหาดนะ เขาก็จะจัด แล้วก็ทำแบบสวยงามมากนะครับ ทุกคนก็จะได้ไปเดินถ่ายลงถ่ายรูปกันเนาะ ตัวนี้เป็นจุดเด่นนะครับ จุดเด่นของวันไหลบางแสนนะครับ อีก ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมของวันไหลก็เป็นวันสงกรานต์นั่นแหละครับ ก็จะเหมือนกับทุกๆที่เนาะ ก็จะมีการจัด รดน้ำขอพรผู้สูงอายุรดน้ำ พระ สงน้ำพระอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นประเพณีอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ เราก็ เอาภาพมาให้ดูเนาะ แล้วก็ ขยับเข้ามานะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด สิบเก้า ซึ่งก็จะเป็น วันไหล ของ นาเกลือ แล้วก็เมืองพัทยา วันไหลคำว่านาเกลือกับเมืองพัทยาเนี่ย คือนาเกลือก็อยู่ในเขตเมืองนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด สิบเก้า ทั้งนั้นอ่ะ คนก็จะเล่นน้ำกัน สอง วันเนาะ ใน ในพื้นที่เมืองพัทยาก็จะเป็นวันที่ สิบแปด แล้วก็วันที่ สิบเก้า ส่วนวันที่ สิบแปด เป็นวันไหลของนาเกลือก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่ที่ตรงสวนสาธารณะลานโพนาเกลือนั่นเองนะครับ ก็อยู่ข้างๆตลาดเนาะ ตลาดอาหารทะเลลานโพนะครับ ก็ตรงนั้นเขาก็จะจัดกิจกรรม แล้วก็มีการละเล่น มีการแสดง มี สรงน้ำทุกอย่างก็เหมือนเหมือนประเพณีสงกรานต์เนาะก็จะมีการ เล่นน้ำกันในในเขต พื้นที่เนาะ ซึ่ง วันที่สิบเก้าก็จะเป็นวันไหลของพัทยานะครับ เป็นวันไหลของพัทยาเดี๋ยวผมย้อนมาอีกทีหนึ่งเนาะ วันที่สิบแปดกับวันที่สิบเก้าเนี่ยทางเมืองพัทยา เขา ให้เล่นน้ำในเส้นสุขุมวิทได้นะครับเส้นสุขุมวิทเนี่ยที่เราเอารูปมาให้ดูนะครับก็จะเป็น ช่องจราจรที่เขาทำแดงๆไว้ก็คือให้เล่นน้ำได้นะครับก็คือสองฝั่งสุขุมวิท เล่นได้ตั้งแต่ตั้งแต่ นาเกลือเนาะนาเกลือมาจนถึงพัทยาจนถึงพัทยาจนถึง จนถึง ถนนเทพประสิทธิ์เลยนะครับจนถึงนู่นแหละ ก็สามารถเล่นเล่นน้ำ สองฝั่งของถนนสุขุมวิทนะครับสองช่องทางจราจรนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับตัวนี้ที่ ทางท่านนายกเมืองนะครับตัวนี้เราก็เอาภาพมาจาก งาน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ของเมืองพัทยานะครับก็คือ ก็เป็นช่องแดงๆให้เล่นน้ำได้นะครับตัวนี้ภาพในที่เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็วันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมประเพณีอยู่ที่วัดชัยมงคลนะครับเป็นพระอารามหลวงของ ของเมืองพัทยานะครับแล้วก็ประมาณบ่ายค่อยๆเนาะบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ยก็จะมีรถขบวนแห่การตกแต่ง นางสงกรานต์ตกแต่ง คุ้มวัดต่างๆนะครับแล้วก็จะแห่มาตรงริมถนนเลียบชายหาดนะครับก็จะมีการสรงน้ำพระมีการ รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่มาในขบวนนั่นเองนะครับก็จะสนุกสนานกันเนาะแล้วก็ วัยรุ่นก็จะเดินเล่นตั้งแต่หาดพัทยาใต้จนถึงพัทยาเหนือเลยนะครับแต่จะบอกว่า ฝั่งที่เป็นฝั่งที่เป็น ถนนพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้นะครับรถก็จะค่อนข้างติดมากใครที่ จะเข้ามาเล่นนะครับหนึ่งเตรียมเสบียงให้เรียบร้อยเนาะน้ำดื่มอาหารนะครับพวกข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวไก่อย่างเงี้ยที่ที่ที่จะมาเล่นขี่รถมาเล่นอ่ะเพราะว่าถ้ารถมันติดมันจะติดเป็นเวลานานมากแล้วก็ การ ซื้ออาหารการกินก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันรถมันรถมันติดมันแน่นเนาะถ้างั้นเตรียมเสบียงให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมท่าอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่เหนื่อยมากนะครับในการที่จะอยู่บนรถเล่นน้ำไปด้วยแล้วก็ จะได้ไม่เหนื่อยเนาะ แล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเอกชนเขาจัดนะ เอกชนเขาจัดก็จะเป็น ตรง ข้างๆเซเว่นเรือนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างเนาะ ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต ตัวนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามวันนะครับ ก็จะมีงานคอนเสิร์ตที่เล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ก็จะเป็น ตอนเย็นๆเนาะ ซึ่งเป็นทางฝั่งของ ทางร้านอาหารสวนอาหารที่นั่นเขาจัดกันนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีกิจกรรมที่มันเป็นเวทีคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตเกิดขึ้นตรงตรงตรงข้างๆเซเว่นเรือนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะหาบัตรเข้าชมได้นะครับ ตัวนี้เขาขายบัตรนะครับ เขาเขาเขาทำเป็นบัตรเข้างานนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ฟรีนะ เพราะว่าทางเมืองเขาไม่ได้ไม่ได้จัดเป็นทางฝั่งเอกชนเขาจัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็คิดว่าถนนเส้นพัทยาใต้เนี่ย น่าจะติดมากๆเลยแหละ เพราะว่า กิจกรรมคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ เส้นที่จะลงไปหาพัทยาสายสองเนี่ย ส่วนใหญ่รถจะวิ่งเข้าพัทยาใต้ แล้วก็วนออกพัทยาสายสองเพื่อออกพัทยากลางพัทยาเหนือ มันก็จะค่อนข้างติดทุกปีนะครับ ที่ที่ที่เขาเล่นน้ำกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้เล่นน้ำมาหลายปีเนาะ แล้วก็ ปีนี้ก็เลย มา พูดมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะครับ ได้มาพูดคุยกันเนาะ เล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ ก็คือมาเล่าเรื่องของวันไหลให้ฟังเนาะ แล้วก็ จบจากวันไหลของ พัทยานะครับ ก็วันที่ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบเขาก็จะไหลไปที่ บางสะเล บางสะเลเนี่ยก็ถัดจากจาก นาจอมเทียนเนาะ ถัดจาก จอมเทียนไปอีกนิดนึงนะครับ เป็น เป็นบางสะเลก็จะเป็นชายหาดเหมือนกันครับ เขาก็จะจัดงานจัดงานวันไหล วันไหลเหมือนกันนะครับ วันไหลเหมือนกัน แต่ปีนี้ไม่เห็นมีวันไหลสัตหีบนะ ไม่เห็นไม่ไม่ไม่เห็นขึ้นในในในโปรแกรมนะ แต่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจัดไหม เพราะปกติวันที่ยี่สิบแล้ววันไหลบางสะเลนะครับ เขาก็จะวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะไหลไปสัตหีบต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ปีนี้เห็นเป็นกิจกรรมว่า เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยจะไปไหลที่บ้านบึงนะครับ ที่อำเภอบ้านบึงเนาะ ที่ที่อำเภอเลยที่ เส้นถนนกลางของอำเภอนะครับ ก็จะมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์วันไหลบ้านบึงนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า สัตหีบ ได้จัดงานไหมนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นไม่เห็นในแผนกิจกรรมของจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้าใครรู้ใครมีข้อมูลก็เอามาพูดคุยแล้วก็บอกกล่าวกันได้นะครับเพื่อจะได้แบบว่าทุกคนจะได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างอย่างเต็มอิ่มเลย <laughs> แล้วก็พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะไกลกันเนาะ ก็ฉะนั้นคนที่มาเล่นส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นคนที่ขึ้นมาบนรถ กระบะเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่ถังมาเล่นกันอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องระมัดระวังความปลอดภัยนิดนึงนะครับในการเดินทางนะฮะ ก็ วันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันไหล ฝากเอาไว้นะครับ ก็ เพื่อความปลอดภัยของของของเราทุกคนเนาะเล่นน้ำให้สนุกสนานแล้วก็ระมัดระวังความปลอดภัยเป็นสำคัญด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าถึงวันไหล เนาะแล้วก็เอกลักษณ์ของวันไหลที่สำคัญสำคัญให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ